แล้ว รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นอาม่าอากงอะไรเงี้ยน่าจะใช่ แต่รุ่นของเรา ไม่มีแล้ว แต่ถ้าผมบอกว่าผมยังอยู่รุ่นนั้นก็แสดงว่าผม อายุเกินเนี่ย เอาไม่บอกดีกว่าย่านหว่างจ่ายเนี่ยนะของกินเยอะมากนะ ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะแล้วร้านดังเป็นมิชลินนี่ก็เยอะสูง เป็นย่านท่องเที่ยวกลางคืนก็มีไนท์คลับมีอะไรพวกดาราก็ชอบมาเที่ยวกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จับใจความไม่ได้เพราะเรามากันห้าคืน แล้วก็ เดินชนก็อย่า ไม่ซีเรียสนะเพราะเขาถือว่าเบียดเบียดกันเป็นเรื่องของธรรมดา
下一站係開寶連道。
คนมันเยอะ แย่งกันทำมาหากินนะ
The next stop is O'Brien Road。
นี่ไง
下一站是
จ้ะ
柯布连道。
โอเควันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับ อย่างคนนั่งรถมา คลิปยาวหน่อย คือเราดูแล้วก็ ให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะที่เกาะฮ่องกงตลอดเส้นทาง ที่จะผ่านก็มี ยาวเลยนะฮะ ผ่านสาย อะไรมิตี้เซนทรัล แล้วเดี๋ยวดูนะครับเป็นตลาดโสมตลาด คือที่ฮ่องกงเนี่ยคุณดูย่านไหนนะ คนจีนก็ ของบำรุงเยอะ มาจากทางนิวซีแลนด์มั่งมาจากอเมริกามั่งมาจาก ทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะของที่นี่ขาย แล้วราคาก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่มีให้กินเยอะ อาหารการกินเรียกว่าคนจีนคุณจะสังเกตจะกินโอ้โห กินแบบเรียกว่าถึงเวลากินกินแบบที่นี่ว่าน่ากลัว เพราะว่าเขาใช้แรงงานนะ เป็นประเพณีเขาชาติ แย่งกันกินแย่งกันใช้เขาก็เลยรวย แล้วก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ บางครั้งบางคราวเราไม่ได้ ไม่ได้คุยนะฮะก็ดูเพลินๆนะครับว่าเออเนี่ยฮ่องกงเป็นเป็นยังไง ถนนหนทางในเกาะฮ่องกงนะครับไม่ใช่แถวเกาลูนนะครับ เกาลูนก็อีกที่หนึ่งนะเราต้องข้ามนั่งเรือไปหรือลอดอุโมงค์ไปนั่งรถนะ รถไฟใต้ดินก็ลอดอุโมงค์ไปลอดอุโมงค์ใต้ทะเลไปนะ อันนี้ดูคน อันนี้จะหมดระยะด้วยเนี่ยคนลงทำไมเยอะ
เนาะ
เนี่ยย่านหวานฉาย
หวานฉาย
หวานฉายอ่ะ อันนี้ก็ นะคนเยอะมาก สถานีเอ ตอนนี้ก็ทางเข้ารถไฟฟ้าใต้ดิน ทางเข้าฟรีหนึ่ง เอ คนเยอะมากเลย ตอนนี้เราให้ชมทุกแง่ทุกมุมนะอยู่บนรถราง ผมก็นั่งรถรางเที่ยวนะเรื่อยๆไปเรื่อย ฮ่องกงนี่ มากิน แล้วก็มาช็อป สถานท่องเที่ยวจริงๆนะเราก็จะมีวัด แล้วก็สนามอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หรือว่าเราจะไปเที่ยวอ่าวอาบลีน ไปเที่ยวเจ้าแม่กวนอิม วัดหวงต้าเซียน นะครับ หรือเราจะไป ข้ามประเทศจีนเลยนะเราก็ไปได้กวางโจวกวางเจาปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ไปได้หมดเลยหางโจว